ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่ออาตมาไปอยู่กับหลวงปู่สดวัดปากน้ำ โดยหลวงพ่อจรัญ ทีตะธัมโม 21 เมษายน 2535 อาตมาขอเล่าเรื่องพิเศษสักหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ อาตมาไปอยู่กับหลวงพ่อสดสองรุ่นด้วยกัน รุ่นแรก พ.ศ. 2493 รุ่นที่สอง พ.ศ. 2496 เวลาบ่าย 2 โมงมีญาติโยมมหามาก ใครมีทุกข์ร้อนให้เขียนชื่อ นามสกุล หรือวันเดือนปีเกิดก็ได้ ใส่บาตรไว้ ท่านจะออกรับแขกเวลาบ่าย 2 โมง อาตมาก็ไปเป็นลูกศิษย์ท่าน นอกจากนี้ยังมีการแจกพระและรูปบูชาองค์ละ 25 บาท หรือ 30 บาทก็มี รูปบานละ 25 บาท อาตมาได้ตำรานี้มา วันหนึ่งอาตมาบอกหลวงพ่อว่า ขอบูชาพระสักกำเถอะ จะนำไปแจกญาติ ท่านบอกไม่ได้ ต้องเอาไปองค์เดียว อาตมาก็ไม่ทราบว่านโยบายท่านทำไมให้องค์เดียว อาตมาก็ไปเซ้าซี้ถามท่าน ท่านก็ตอบออกมาคำหนึ่งว่า นี่เธอให้เธอไว้มากๆ ถ้าเธอโลภมากเอาไปขาย เธอเป็นบาปนะ เขาไม่ได้เคารพนับถือ ก็ไปเที่ยวแจกเขาส่งไป ปัญหาอยู่ตรงนี้ และอีกประการหนึ่ง ถ้าเขาเคารพบูชา ให้เขามารับเอง ท่านพูดมีเหตุผล อาตมาก็บอกว่า หลวงพ่อครับ ญาติผมเยอะนะ ก็ยังไปเซ้าซี้กับท่านอีก วันสุดท้ายท่านบอกว่า ตามใจ อาตมาก็บอกว่า ตามใจ อย่าให้เป็นบาปนะหลวงพ่อนะ หยิบใส่ย่ามมา จะเป็นบาปหรือไม่ก็ไม่ทราบ ได้มาตั้งแต่พ.ศ. 2496 เดี๋ยวนี้ไม่มีเหลือติดย่ามสักองค์เดียว ประการที่สองอาตมาได้ตำราอีก เวลาพักผ่อนท่านให้เข้าไปในห้อง ท่านให้คลี่กระดาษที่คนเขียนใส่บาตรอ่านให้ท่านฟังว่าเขาเขียนให้ช่วยเหลือเรื่องอะไร อาตมาก็อ่านชื่อกชื่อขอ นามสกุลนี้ วันเดือนปีนี้ ขอให้ช่วยลูกไปต่างประเทศ ขอให้ช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ พอท่านฟังบอก ฉีกทิ้ง ท่านบอกว่าแผ่ไม่ออก ช่วยไม่ได้ คนนี้ช่วยไม่ได้ พรุ่งนี้เขาจะตายแล้ว อาตมาก็ลักจดเข้าไว้ พรุ่งนี้ตายจริงๆ ท่านบอกว่าคนที่ไม่มีกุศลนะ แผ่ไม่ออก อีกใบหนึ่งเขียนว่า หลวงพ่อคะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ สามีทิ้งดิฉันแล้ว เขาขอฟ้องหย่าแบบแบ่งสมบัติ วันนั้นขึ้นศาล มีบุตรด้วยกัน5 คน ก็อ่านให้ท่านฟัง ท่านบอกว่า รายนี้เก็บไว้ ใส่อีกบาทหนึ่ง รายนี้ช่วยได้ วันหลังต่อมาอาตมากราบเรียนถามท่าน หลวงพ่อครับ ที่ช่วยได้กับช่วยไม่ได้ เป็นอย่างไรนะครับ ท่านบอก อ่านดูก็รู้แล้ว คนนี้กุศลไม่พอ กุศลไม่มี เลยช่วยไม่ได้ ท่านอธิบายว่า เหมือนคนช่วยตัวเองไม่ได้ จะช่วยเขาอย่างไรได้เล่า แม้อาตมาได้ตำรา และท่านบอกว่ากรรมฐานนี่ดีที่สุด ไม่ต้องใช้คาถา การนั่งกรรมฐานก่อน ยกจิตให้เป็นกุศล มีเมตตา ไม่อิจฉาริษยาใคร หมดปัญหาไม่พอใจใคร แล้วแผ่ออกไปตามชื่อนั้นๆ หรือจะแผ่ทั่วไปก็ได้ ถ้าเขามีกุศลพอช่วยได้ ถ้าไม่มีกุศลก็ช่วยไม่ได้ คนเข้ามากราบท่านเวลาบ่าย 2 โมง เขียนใส่บาตรเต็มเลย ได้เงินเข้าวัดมาก ท่านบอกว่าเราทำอะไรนะคุณนะ ถ้าโลภมากอยากได้ของเขา แล้วแผ่ไม่ได้ผล ถ้าเราไม่อยากได้ของใคร วางจิตให้เป็นกลาง ทำใจให้สบาย ทำจิตให้เป็นปกติ มักจะได้ อาตมาออกจากวัดได้เคล็ดลับนี้มา ก็ขอฝากไว้ด้วย ท่านสอนอาตมามาว่า นี่เธอจะช่วยคนไหน ก็ให้เขาช่วยตัวเองได้ ถ้าเขาช่วยตัวเองไม่ได้ คุณไปช่วยเขา คุณเสียเวลานะ คนช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องสนใจ แผ่อย่างไรก็ออกไม่ได้ อีกประการหนึ่ง คนนี้ช่วยได้ แต่จิตเราไม่ดี จิตเราไม่เป็นกุศล กระแสไฟหมด จิตมันหด หมดอะไรตายอยาก ช่วยเขาก็ไม่ได้ ขอฝากไว้ด้วยทุกคน อาตมาได้ตำรานี้มาแผ่เมตตาได้ผลมาจนถึงทุกวันนี้ มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อสดกำลังแจกของ อาตมาก็นั่งอยู่ด้วย โยมท้วมมาบอกว่า หลวงพ่อมะพร้าวหมดแล้ว ข้าวสารก็หมด ตอนนั้นยังไม่ร่ำรวยเหมือนสมัยนี้ หลวงพ่อร้องอืออือโยมไม่เป็นไรโยมไปเถอะเดี๋ยวเขาเอามาให้ รุ่งขึ้นเช้ามะพร้าวจากบางช้าง2ลำเรือข้าวสารจากไหนไม่ทราบขนกันแทบแย่เลยอาตมาก็ยังช่วยขนไม่เห็นท่านว่าคาถาอะไร อาตมาก็ได้ตำราท่านมาท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มาเราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆท่านบอกให้ยกจิตให้สูงแผ่เมตตาไปให้ได้ผลจากการแผ่เมตตาใครเป็นญาติอยู่ที่ไหนก็จะนำมาให้อาตมาได้ใช้ตำราของท่านมาจนถึงทุกวันนี้ อภินิหารหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านรู้อนาคตดังตาเห็นพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นพระเกจิดังผู้เป็นหนึ่งในเก้าของอริยสงฆ์แผ่นดินไทย หลวงพ่อสดท่านมีวาทะตรงกับใจเมื่อจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่สะทกสะท้านและไม่กลัวคำติเตียนด้วยเช่นครั้งหนึ่งอาตมาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่17 ปุ่น ปุณณสิริ ได้มาฉันเพลที่วัดปากน้ำวันนั้นมีประชาชนมากร่วมใจบริจาคทานแก่ภิกษุสามเณรทั้งวัดเป็นกรณีพิเศษ เมื่อประเคนอาหารเรียบร้อยแล้วมีพ่อค้าตลาดสำเพ็งผู้มั่งคั่งคนหนึ่งไปกราบและถามหลวงพ่อสดปากน้ำว่า หลวงพ่อขอรับวันนี้จะมีผู้บริจาคสร้างกุฏิเพื่อเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม ชาวบ้านไม่น้อยกว่า20คนที่นั่งใกล้ๆได้ยินคำถามนั้นคิดว่าคงตั้งใจฟังคำตอบของหลวงพ่อต่างทอดสายตามองหลวงพ่อเพื่อฟังคำตอบ เวลานั้นอาตมามีทั้งโกรธผู้ถามทั้งหนักใจแทนหลวงพ่อและได้มองดูหน้าผู้ตอบหลวงพ่อมีดวงหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หลับตาสัก5 นาทีครั้นแล้วตอบทันทีว่ามี ผู้ถามได้ถามย้ำต่อไปว่ากี่หลัง หลวงพ่อตอบว่า 2-3 หลังและย้ำอีกว่าต้องได้แน่ เวลานั้นอาตมาฉันภัตตาหารไม่มีรสโกรธผู้ถามว่าช่างไม่มีอัธยาศัยคำถามเช่นนั้นเท่ากับเอาโคลนมาสาดรถหลวงพ่อเมื่อต้องการทราบควรถามเฉพาะ2 ต่อ 2และโกรธหลวงพ่อว่าช่างไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคิดว่าทำไมนะหลวงพ่อสดจึงไม่พูดว่าเวลานี้ยังไม่เป็นโอกาสที่จะพยากรณ์คำถามนั้นที่ตอบออกไปว่าจะมีผู้บริจาค 2-3 หลังนั้นหมิ่นต่ออันตรายมากนักอาจเป็นคำพูดที่ดูแล้วเป็นดาบสองคม เวลานั้นก็เอาใจช่วยหลวงพ่อสดขอให้มีผู้บริจาคจริงๆเถิดเสร็จการฉันของหวานแล้วคำพยากรณ์ของหลวงพ่อก็ยังไม่ปรากฏความเป็นจริงอาตมาก็นั่งอยู่อย่างความอึดอัดใจ นึกตำหนิท่านว่าไม่รอบคอบพอได้เวลาอนุโมทนามีคณะอุบาสกอุบาสิกากลุ่มหนึ่งเข้ามากราบหลวงพ่อบอกว่าด้วยความศรัทธาจะสร้างกุฏิเล็กๆอย่างที่หลวงพ่อสร้างไว้สัก 2-3 หลังประมาณราคา 300-400 บาทต่อหนึ่งหลังขอให้หลวงพ่อช่วยจัดการให้ด้วย ตอนนี้หลวงพ่อไม่หัวเราะยิ้มน้อยๆพอสมควรแก่กาละครั้นแล้วหลวงพ่อเรียกตัวผู้ถามมาบอกว่าได้แล้วกุฏิกรรมฐาน3หลังเจ้าของนั่งอยู่นี่แล้วท่านชี้มือไปยังเจ้าภาพผู้บริจาคผู้ถามได้เข้าไปกราบที่ตักหลวงพ่อพูดว่ายิ่งกว่าตาเห็น อาตมาดีใจจนเหงื่อตกที่ความจริงมากู้เกียรติของหลวงพ่อสดไว้ได้เกรงจะเป็นลูกไม้จึงหาโอกาสสนทนากับผู้บริจาคว่านัดกับหลวงพ่อวัดปากน้ำไว้หรือว่าจะสร้างกุฏิถวายได้รับคำตอบว่า เพิ่งคิดเมื่อมาทำบุญวันนี้เองเดินมาเห็นกุฏิเล็กๆสวยดีอยากจะสร้างบ้างแต่ทุนไม่พอจึงปรึกษากับพวกพ้องที่บังเอิญมาพบกันวันนี้เห็นดีร่วมกันจึงได้มอบเงินแก่หลวงพ่อให้จัดการสร้างต่อไป นี่เป็นเรื่องก่อนสงครามโลกครั้งที่สองร่วมหลายสิบปีมาแล้ว น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้เพื่อเป็นธรรมทานมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังการให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้เจริญในศีลในธรรมสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ